โต้งโต้งใช่ปะ
หืม
โต้งนี่มายไง
ไม่ ไม่ไม่ไม่ไหนอะ
อ้าวที่คุยกันในเฟซไง
ในรูปไม่ใช่อ่ะไม่ในรูปไม่แต่งมาหลอกโต้งทำไมอ่ะโต้งเสียใจนะ
อ่ะแล้วที่จองตั๋วหรือยัง
ยังไม่จองจะไปไหน
ไปดูหนังไงก็ที่นัดไว้แต่ว่าต้องกลับก่อน6 โมงนะเพราะเดี๋ยวแม่ว่า
ไปไปรีบกลับไปก่อนเลยไปถ้ากลัวแม่ว่าไป
โต้ง
ไม่เอาไม่ไป
ไม่เสียใจนะ
เสียใจเป็นคนเดียวเหรอโต้งก็เสียความรู้สึกนะ
ไปยังพอมีเวลาไปนะ
ไปไม่เอา <laughs> ไม่เอาไม่มาหลอกโต้งอย่างนี้ได้ยังไงอะไม่เหมือนตัวจริงเลยในรูปอะ
หลอกที่ไหนมาหาถึงที่เลยอะมาหลอกตรงไหน
หลอกตั้งแต่รูปแล้วดูดิแต่ละรูปก็ไม่ได้จมูกก็บานหนวดก็มีดูดิเนี่ย เอาน่ากลัว
มันก็ปกติหรือเปล่าเขาแต่งรูปกันผู้หญิงอ่ะ
มึงก็เกินปกติแล้วไอ้เวน ไปไปอย่ามายุ่งกับโต้ง ไปโอ้โหดูเสียงมึงดิกูถีบไปเลยไปไปไป
ตรง อ่ะเดี๋ยว6 โมงเดี๋ยวแม่มา
ถ้ากลัวแม่ว่าก็กลับไปเลยไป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 
ไปดูหนังเลยเดี๋ยวไปโต้ง
ไม่เอาไม่เอาอย่ามายุ่งกับโต้งนะ
โต้งไม่เอา
ไม่เอาไม่เอามึงอะกูก็ไม่เอามึงเหมือนกันไปไปมึงแต่งเกิน
ไม่ร้องไห้นะ
มึงร้องไปเถอะไม่สนใจมึงหรอก
โต้ง
ไม่เอาไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเลย
โต้งกูต่อยนะ
เฮ้ย